พี่ไม่เป็นไรนะใจเย็นนะ ใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ระวังเศษแก้วนะฮะเดี๋ยวให้แม่บ้านปัดก่อนเนาะ เดี๋ยวให้แม่บ้านปัดก่อนเนาะ แม่บ้านลองปัดนี้เดี๋ยวเศษแก้ว ระวังเศษแก้วด้วยนะครับ
แล้วพี่คนนึงพี่เอาไปก่อน
ลงเลยนะครับ ไม่เคยมีพวก
ไปนั่งในห้องคุยกันครับ
ส่งไป135เลยนะ11เลยนะ
พี่ล็อกรถไว้เลยนะ
ล็อกรถเลยครับล็อกรถเลย
ล็อกรถไปเลย พี่ล็อกรถไปเลยพี่ล็อกรถไปเลย ล็อกรถไปเลย ล็อกรถไปเลยครับ โอเคครับพี่
11เบิ้ล เชิญข้างในนั่งห้องบริการครับ นั่งห้องบริการ
มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ ไม่แน่ใจครับ ต้องเรา นั่นเล่นกล้องด้วยแล้วก็
อย่าลืมนะ179นะ
นั่น
135811